สบายดีสวัสดี ทุกคนสบายดีตอนเช้าๆวันนี้เขาจะพาลงไปเกี่ยวข้าวคือเก่า มันนี่ป้าน้องพลอยใสกับน้องมิกกี้ว่าอยู่เฮือนนำเสาแพนเนาะ เจ้าว่าชี ห้องไห้ท้องแตกกับบ่จัก บรรยากาศยามเช้า เขาก็สุกเบิดเลย ว่ายังหน่อยก็บ่หน่อยนะหลายเติบอยู่ เกี่ยวแล้วก็หยุดถ้ามันสุกแล้วก็หยุดเกี่ยวแล้วก็หยุดเกี่ยวแล้วก็หยุด มันบ่แล้วจักเถื่อช่องซ้ำหยก เขาเจ้าเกี่ยวน้ำลังแล้วเบิดเลย เขาเกี่ยวต่อเนื่องรวดเดียวเด้เขาเขาแบบเดียวเด้ รวดเดียวสุก แล้วไว้ เจ้ารถทะเลหยก <laughs> เขาจะจำได้สามหยกนี่เลย เกี่ยวมือแรกสองมือสามมือ หยุดไปสามมือสี่มือ เกี่ยวหยกสองหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง นี่เกี่ยวรับสาม ก็สิหยุดไปอีกอาทิตย์หนึ่งไปแล้วเขาแล้ววันนี้ก็ได้ ยังบ่สุกอีกโอ้ย ใส่ลายสัตว์พี่น้องเลย กลางเขางาน เกี่ยววัน เมื่อนี้ก็น้ำหมอกตกๆนี่ ถือกระตาถือผ้าลงมาพร้อม สิไปหาหน่อไม้แกงจะกินแกงหน่อไม้แต่เมื่อวานนี่ เกี่ยวได้ทำได้แล้วเกี่ยวข่าวสามคนเนาะ พ่อพ่อข่อยถ้าพ่อ เบิ่งหญ้า เบิ่งหญ้านี่มันถ่วมมันหัวข่อยเลย พลึกเลย ชุงอะไรรอโห ผมหัวอยู่มือไกลว่าจ้ะหอดลงนาเวียกเข่าอะไรพี่น้องเอ้ย มันชุกแบบนี้มันชุกแห้งเลยเนาะ โหทั้งลุ่ม ข้าวเจ้ากับซุกพร้อมกัน เก็บเข่ากันเด้อพี่น้อง แล้วเกี่ยวเข่ามาหาเอาไม้บักลามก่อน นี่ก็ปูเน่าเนาะไปแกงข้างในมาเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวซอยแม่ เอาไปเห็นลงมา เกี่ยวข้าวยานี่ไปหาหน่อไม้มาแกงมานี่ ยากแต่ว่านี่ไปแกงหน่อไม้นี่ก็ได้ ยามนี่ทำแกงหน่อไม้กับตำหุ่ง เพื่อนใดก็ได้
หาให้หมดเออหาหลอกหาไม้
เมื่อวานคือว่าเห็นเห็ดแดงอะแถวผมหลายอยู่ดอกจุ่ม
แล้วไปเก็บหนูที่ว่าทางเขาทางลงมานามาทากระทำ
มันที่เขาใช้ก็ใช้คือว่าเขาไปเก็บเห็ด
ที่ดอกคุณจูมไม่น้อยมันเหี่ยวหลบมือ บ้านทางทำ
วานคือได้ยินว่าไปเก็บเห็ดมาว่ะ เรียกเขาไปเก็บเห็ดในตอนเด็กมาค่ะที่เขาใส่ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ บวบหน่อยบ่มีบ่ บูติ
ลายมาก
มึงคิดยากคิดยากได้แกงหน่อไม้ เอาไปเอามากินไปกินมาใครก็กินหมูแล้วจะกินอะไรกินหมูเนาะเบื่อขนาดนานๆทีกินนะ ปิ้งเปิ้งไม่เห็นอะไรที่แซ่บ นอกจากหมักเด้งๆนุ่มๆใส่เกลือเนาะแซ่บจ้ะ มันเมื่อมันเด้งๆ เกี่ยวได้มือละ สามสี่อันน้อยๆ ลูกนี้แมงมัน จักยังกำลังออก ให้นี่สิเป็นโตเลือกเขาปลูกพี่น้องเอ้ย เขาปนก็จะตัด ถิ่มควางโตเขาบ่ปนไว้นี่ กำลังมีลมพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย ทรายมันไหลในทรายมันหลุด สมผัสถึงปี
เรากำลังมีลมนี่แหละ
โอ้
แต่เช้าก็จะมีเนาะ
ถ้าบ่มีมีแต่ทราย
มิด ทั่วแล้วจะหน่อยสิบเอ็ดสิบสองโมงบ่ายโมง
อืม
ลมมีวิว บักชีหมอก
ขึ้นไปเท่าเมื่อยลงมาอีกก่อนละว่ะ
แล้วอันนี้ก็เข้าป่าหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นช่องอันน่ะสิบ่แล้ววะ
สองอันบ่
เช้าอันหนึ่งแรงอันหนึ่ง เนาะ
คนเข่าอีกว่ามืออื่น มันนี่บ่ได้คนเนาะบ้างมื้อนี้เนาะ
อ่ะ
พอให้เป็นสอนมันก็แห้งซ่าเนาะ
อ่ะ
ก็ดีกรอบไปเลยกัน
อ่ะให้นะเพื่อนแล้วค่ะ
อันนั้นคือกัน
สองอันใหญ่ค่ะ
เออ ทุกขักทุกดีลิ้น
อ่ะ เบิ่งจะว่าบ่ชุกไหม
อืม กรอบไปเลยได้นี่นะ
เออ
อีกบ่กี่มื้อนี่ เริ่มฮักศพแล้ว
เกี่ยวยากกว่าเก่าเลยหักแล้วก็ได้
ดอนดอนนี่กระตุก
เกี่ยวเข้ากันนะพี่น้อง
ดอนดอนกันเลย